สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสอนทำร้อยลูกปัดเป็นรูปนกนะคะ งานลูกปัดถ้าร้อยเป็นรูปตุ๊กตาเนี่ยก็จะยากขึ้นมานิดนึงค่ะ คือมันจะงงกว่าร้อยสร้อยข้อมือหรือต่างหูหรือว่าแหวนนะคะ แต่ถ้าทำไปสักพักถ้าเราอ่านลายออกแล้วก็เริ่มเข้าใจก็จะง่ายขึ้นค่ะ เม็ดคริสตัลที่ใช้ไม่ใช่ของชวาทั้งหมดนะคะ อย่างสีเหลืองที่เห็นเป็นของโมด้าค่ะ แล้วก็ดำแดงก็เป็นเม็ดธรรมดาค่ะ เอ็นเราจะใช้เบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ ดึงเอ็นมาสัก เจ็ดแปดสิบ เซนนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราจะใส่เขียวสองเม็ด เหลืองสามเม็ดนะคะ เล่นสียังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ เราอยากใส่สีอะไรก็ได้นะคะ สวนกันลงมาให้เกิดเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ขวาใส่เม็ดสามเม็ดซ้ายหนึ่ง แล้วก็สวนลงมาค่ะ ใส่สีเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะ เราจะทำวงกลมวงละห้าเม็ดนะคะ ขวาสอง ซ้ายหนึ่ง สวนฝั่งซ้ายลงมาค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะทำเป็นวงกลมห้าวงแบบนี้ค่ะ วงละห้าเม็ดค่ะ พอสวนลงมาฝั่งซ้ายจะต้องสอดเอ็นหนึ่งเม็ดค่ะ ในเอ็นมีสองเม็ดอยู่แล้ว เราก็ใส่ลงไปสามเม็ด เพื่อให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ ใส่สามเม็ด ขวาใส่กี่เม็ด ซ้ายใส่กี่เม็ด ใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ ฝั่งซ้ายสอดเอ็นไปหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่สามเม็ดนะคะ เพื่อเพื่อให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ด ขวาใส่สอง ซ้ายใส่หนึ่ง สวนลงมา ใส่สีให้ตรงนะคะ ใส่สีให้ถูกตำแหน่งค่ะ ฝั่งซ้ายก็สอดไปสองเม็ดค่ะ ถึงตรงนี้ สอดเอ็นเม็ดที่หนึ่งค่ะ สอดเอ็นขึ้นมานะคะ สองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่เขียวหนึ่ง เหลืองหนึ่ง เราจะใส่แค่สองเม็ดนะคะ เพราะว่า แต่เดิมมันมีอยู่สามเม็ด พอใส่สองจะรวมเป็นห้า เนี่ยค่ะ จะเกิดเป็นวงกลมวงละห้าเม็ดไปรอบๆนะคะ วงกลมวงละห้าเม็ดทั้งหมดห้าวงนะคะ ต่อไปเราจะขึ้น วงกลมแถวใหม่ค่ะ ใส่สามเม็ดค่ะ ขวาใส่สอง ซ้ายใส่หนึ่ง สวนลงมา จะกลายเป็นห้าเม็ดแบบนี้นะคะ ทีนี้ฝั่งซ้ายเราจะสอดเอ็นไปสองเม็ดนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าในเอ็นน่ะมีอยู่สามเม็ดนะคะ เราจะทำให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ด เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่แค่สอง ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งสวนลงมา ก็จะกลายเป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ ทีนี้ฝั่งซ้ายก็สอดเอ็นสองเม็ดเหมือนเดิมค่ะ เม็ดที่หนึ่งค่ะ เม็ดที่สองค่ะ เอ็นก็จะอยู่ในเม็ดสามเม็ด ทีนี้เราก็ใส่อีกสองเพื่อให้กลายเป็นห้าเม็ดนะคะ สวนลงมาค่ะ ซ้ายสอดเอ็นไปสองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่สองเม็ดเพื่อให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ดนะคะ ขวาใส่หนึ่ง ซ้ายใส่หนึ่ง ใส่สีให้ตรงนะคะ แล้วก็ใส่สีเขียวตรงที่จุดไว้หนึ่งเม็ดค่ะ เพื่อให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ ใส่สีเขียวหนึ่ง แล้วก็สอดเอ็นไปสองเม็ดที่จุดสีแดงนะคะ เม็ดที่หนึ่งค่ะ เม็ดที่สองค่ะ สอดเอ็นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำปากของนกนะคะ จะใช้สีแดงหนึ่ง แล้วก็สีชมพูหนึ่ง ร้อยขึ้นไปที่เม็ดสีแดงนะคะ เว้นสีชมพูไว้ค่ะ เราจะไม่ร้อยเม็ดสีชมพูนะคะ ร้อยเม็ดสีแดงขึ้นไป แล้วก็ร้อยเม็ดสีเขียวข้างล่างลงมาค่ะ สอดย้ายเอ็นไปที่จุดสีแดงที่จุดไว้นะคะ ให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอ็นจะอยู่แบบนี้ เราจะเริ่มทำลำตัวของนกนะคะ เริ่มต้นทำลำตัวใส่ฝั่งซ้ายค่ะ สี่เม็ดค่ะ สวนลงมา จะเกิดเป็นห้าเม็ด ขวาสอดเอ็นไปหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สามเม็ดสวนลงมา ใส่สีให้ถูกตำแหน่งนะคะ สามเม็ดใส่สีอะไรบ้าง ขวาก็สอดเอ็นหนึ่งค่ะ พอถึงตรงนี้เราจะใส่สี่เม็ดนะคะ สี่เม็ดสวนลงมาจะกลายเป็นหกเม็ด วงกลมตรงนี้เป็นวงกลมวงละหกเม็ดนะคะ มันจะไม่ตายตัวว่าต้องห้าเม็ดทุกวงนะคะ ให้สังเกตวิดีโอดีๆไว้นะคะ ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะ ใส่เม็ดฝั่งซ้ายค่ะ แบบนี้นะคะ เกิดเป็นวงกลมวงละหกนะคะ สีฟ้าฟ้า แล้วก็ขวาสอดเอ็นสองเม็ดตามจุดสีแดงค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายสองนะคะ สวนลงมา ตรงนี้เป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ บางที่ก็เป็นหก บางที่ก็เป็นห้า ให้เราสังเกตไว้นะคะว่าวิดีโอใส่กี่เม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มทำลำตัวของนกนะคะ ต่อไปใส่ซ้ายสามค่ะ ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอค่ะ หรือเราจะปรับแต่งสีอื่นที่ไม่ใช่สีเขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่สองเพื่อให้เกิดเป็นวงกลมห้าค่ะ ถึงตรงนี้ขวาสอดเอ็นไปสองเม็ดค่ะ สอดไปสีเขียวหนึ่ง แล้วก็สีฟ้าหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่สามนะคะ ตรงจุดนี้เป็นวงกลมหกเม็ดค่ะ ใส่สาม ใส่ฝั่งซ้าย ใส่สีอะไร ใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ ขวาก็สอดเอ็นหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สาม สวนลงมาค่ะ อันนี้ลำตัวของนกจะใช้สีอ่อนกับเข้มนะคะ สอดเอ็นขึ้นมาสองเม็ดค่ะ ฝั่งขวา แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดค่ะ สวนลงมาให้เกิดเป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ แล้วก็ขวาสอดเอ็นอีกหนึ่งเม็ด ใส่สีเข้มเข้าไปสามเม็ดทางซ้าย สวนลงมาค่ะ ถึงตรงนี้ฝั่งขวาเราจะสอดเอ็นข้ามไปสามเม็ดนะคะ ที่จุดสีแดงไว้นะคะ เม็ดที่หนึ่งค่ะ เม็ดที่สองค่ะ เม็ดที่สามค่ะ ตรงนี้เราจะทำให้เกิดวงกลมหกเม็ด ในเอ็นมีแล้วสี่ แล้วก็ใส่ไปสองนะคะ พอสวนลงมาก็จะเป็นหกค่ะ ฝั่งขวาค่ะ สอดเอ็นข้ามไปสามเม็ดที่จุดสีแดงไว้ค่ะ ตรงนี้ก็ทำเป็นวงกลมหกเม็ดนะคะ โดยการใส่สองเม็ดทางซ้ายสวนลงมา แล้วก็ฝั่งขวาสอดเอ็นสองเม็ดค่ะ แล้วก็ซ้ายใส่อีกสองเม็ดนะคะ สวนกันลงมา แล้วก็ฝั่งขวาสอดเอ็นไปสามเม็ดค่ะ ที่จุดสีแดงไว้ค่ะ ปิดท้ายนะคะ เราจะใส่หนึ่งเม็ดนะคะ เมื่อสวนลงไปมันจะกลายเป็นวงกลมห้าเม็ดนะคะ ทางขวาให้สอดเอ็นข้ามไปห้าเม็ดที่จุดสีแดงไว้ เหมือนว่าเราร้อยเชื่อมให้มันเป็นวงกลมสวยๆนะคะ ตรงนี้ เอ็นก็จะมาอยู่แบบนี้นะคะ ย้ายเอ็นขึ้นไปนะคะ ฝั่งขวาก็ร้อยขึ้นไปอีกสองค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เอ็นมาอยู่เม็ดตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราจะทำหางของนกนะคะ ใส่เจ็ดเม็ดค่ะ ใส่เอ็นเส้นข้างล่างนะคะ เจ็ดเม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยขึ้นไปเม็ดที่สองนะคะ เม็ดที่หนึ่งเราจะเว้นไว้นะคะ สีเข้มตรงนี้เราจะเว้นไว้ แล้วก็ใส่ไปอีกห้าเม็ดนะคะ ร้อยตามจุดสีแดงเลยค่ะ เม็ดนี้นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะ เราร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ แล้วก็ใช้เส้นนั้นนะคะ ร้อยย้อนขึ้นมาค่ะ ย้อนขึ้นมาสามเม็ดที่จุดไว้ค่ะ แล้วก็ใส่สี่เม็ดนะคะ เว้นเม็ดสีเข้มไว้ เราจะร้อยเม็ดที่สองลงมานะคะ ร้อยลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ห้าเม็ดค่ะ สอดเอ็นมาสองเม็ดตามที่จุดสีแดงไว้ค่ะ แล้วก็ใส่เจ็ดเม็ดค่ะ ตรงนี้เราจะทำปีกนกส่วนบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เว้นเม็ดบนสุดไว้ ร้อยเม็ดที่สองลงมา แล้วก็ใส่ห้าเม็ดนะคะ เราจะไปที่ตำแหน่งที่ทำขานกค่ะ ร้อยมาสามเม็ดนะคะ ตามจุดสีแดงไว้ค่ะ อ่า เม็ดที่สามร้อยลงมา ตรงนี้คือจุดที่เราจะทำขานกนะคะ ใส่สองเม็ด ร้อยเม็ดที่สองนะคะ เว้นเม็ดแรกไว้ เม็ดแรกเราจะไม่ร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็แค่ร้อยเก็บเอ็นค่ะ เส้นนี้ เราร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ย้ายไปจุดที่เราจะทำปีกนกนะคะ สอดเอ็นข้ามไปสามเม็ดที่จุดสีแดงไว้ค่ะ แล้วก็ทำปีกนกอีกข้างหนึ่งนะคะ ใส่เจ็ดเม็ด สวนลงมาเม็ดที่สอง เว้นเม็ดบนสุดเอาไว้ แล้วก็ใส่ห้าเม็ด เนี่ยค่ะ จะได้เป็นปีกนกสองข้างแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะร้อยสอดเอ็นไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ เพื่อไปหาตำแหน่งที่เราจะทำขานะคะ ที่จุดสีแดงไว้คือตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ที่จุดสีแดงไว้ค่ะ แล้วก็ใส่สองเม็ด ร้อยเม็ดที่สองค่ะ เว้นเม็ดแรกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะ ร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นให้แน่นๆ แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นสีเข้มสลับสีอ่อนนะคะ ลำตัวของนก ลำตัวส่วนล่างจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วแต่เราชอบสีอะไรตกแต่งได้ตามใจเราเลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะทำห่วงตรงนี้ด้วย เอาไว้ห้อยพวงกุญแจหรือสายคล้อง เราก็ดึงเอ็นเส้นใหม่มานะคะ ร้อยไปตามจุดกึ่งกลางตรงลำคอของนกตรงนี้ค่ะ ใส่หกเม็ดลูกปัดเล็กสองมิลนะคะ แล้วก็ร้อยให้เอ็นมาเจอกันนะคะ เจอกันแล้วก็มัดแน่นๆ เสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นก่อนแล้วค่อยตัดทิ้ง เสร็จแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าต้องการทำสายคล้องเราก็ใส่ลูกปัดสองมิลหกเม็ดไปตรงกลางนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ